นะลุยโคก
ไปครับ ตอนนี้เราก็มาฮอด ป่าแล้ว ไป ไปกันเลยครับ ไปพี่น้องมา เข้าป่า ครั้งแรกเลยครับนี่เก็บเห็ด ที่มีบ่ ไปเบิ่งน้ำกัน นี่ไหน <laughs> เป็นไง เป็นหนังวะโอ้
ก็บ่นะ คือบ่เกิด
ดอกแรกครับดอกแรกดอกแรก
บ่
เฮ้ยเห็นวะ
บ่บ่บ่แม่นตอนเห็ดตะไคร้เห็ดไตเบีย
อุ้ย ไก่เบี้ยป่ะนี่
อืม
โอ้วันเห็ดตะไคร้แมนพี่น้องเอ้ย อันบ่
อันนั้นก็อันเดียวกัน
อ๋อ
เอาบ่เห็ดเผ็ด
บ่ อ๋อเขาเอิ้นเฮกเพกบ่
แม่น
อ๋อพุ่นพุ่นดอกหนึ่งพุ่นพุ่นพุ่น
ไม่ใช่
เห็นปะ
เห็ดเผ็ดบ่ลูก
เออ โอ้ให้คนบ่หูจักเห็ดมาเก็บเห็ดพุ่นนะ มาสร้างว่าแท้
อืม
อืม เก็บ บ่คือเห็ดบ้านเฮาเด้ ไปเบิ่ง
เฮ็ดตะเบีย
ว่าแม่นเห็ดไอ้เพิง นั่นบ่เอาไปก่อนไปเลือกเอาบ่
บ่เฮ็ดยังบุญมันก่อน ดู
ดมเบิ่ง อืม
อืมบ่แม่นเฮ็ดยังบุ
เห็นไหม
เออเฮ็ดหน้าขาว
นี่บ่
เห็ดไข่
ที่คุ เฮ็ดหน้าขาวตัวนั้น
เอาคือไปหยังแม่งอันนี้บ่ตอบก็ดู
นี่บ่ ที่คือกิน
เออ เฮ็ดหน้าขาว
อ๋อ
เก็บบ่
นี่นะ
อืม
เอาอยู่บ่
เอาผู้เขาก็กินเฮาบ่กิน
เป็นหยัง
เฮาบ่มัก
มันมันมันแต่ว่ามันก็กินได้อยู่มันบ่
กินได้ กินได้
อ๋อบ่เอาครับ
เห็นมันปูเฮาบ่เอาซื่อ
บ่เอาบ่เอาบ่เอาเฮาไปเอาเห็ดไข่เห็ด
บ่
ก้อนใหญ่ตัวนั้น
เห็ดก้อนใหญ่
ไอ้บ่ไอ้เห็ดน้ำหมากเป็นแบบไรซั่น
ดอกน้อยขาอ่อน
บ่แดงๆแบบนี้บ่
แดงสีเดียวกัน
อันนี้อันนี้กอบ่เห็ดกอบ่
เออนี่เห็ดกอ
อ๋อ โอ้พี่น้องเอ้ยมาหาเก็บเห็ดกับบ่ฮู้เห็ดน้ำเพิ่น นี่ล่ะดอกแดงๆเอาแล้วเด้อ ใช่ๆนี่ มาเก็บเห็ดเทื่อแรกครับเห็ดป่าเนาะจังซี่เฮาบ่เคยเก็บ เคยเก็บแต่พวกเห็ดไอ้เผิ่งยูคา เห็ดขมสิครับเก็บง่าย
อืมเห็ดก้อนหน่อยละอืม
กำลังออกบ่
อืม
อ๋อ
นี่ดอกไม้มัน
อืม เอ๊ หาไปเรื่อยๆครับ อืมนู่นนู่นนู่นเออ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ หนูดอกเป็นไงเลยแม่เชียว โอ้ อืม โอ้ยคัก เอาตัดตีนออกตัดตีน เอาไว้เหมือนเก่าเชื้อ ไม่เชื้อเนี่ยเอาไว้เหมือนเก่า ดอกเป็นไงได้ไหม ต้องดอก
เออนั่นล่ะ
อืม
หาเพิ่งมันเกิดไม่ได้เป็นงูเลยดิ
เออ มานะครับ
ดอกมันง่ายสุดเลย
เข้าไปเอานี่ เข้าไปเอานี่เอาเอาเนี่ยเนี่ยแย่มา
เตรียมตักหลายเที่ยของ
เออ อืม เมื่อกี้ป่ะ อืม ติดน้ำพี่น้องเลย แม่นบ่นี่ ดอกไงเลยนี่
แม่น
เห็นยัง
เฮ็ดอันเดียวกันนี่ล่ะ
นี่ไหม
เฮ็ดปวกตัวนั้น
นี่บ่ สู้เอาไหมปวกบ่
เออเฮ็ดปวกตัวนี้เอา
<laughs> เว้ยเก็บเห็ดบ่จักเห็ดบ่นี่ ที่เขาขุดเอาตีนมันบ่
แม่น
เออ
เฮ็ดปวกตัวนี้
บ่จักฮอดเห็ดปวกบัดที่นี่อู้ย
เอา เฮ็ดปวกตาบ
เป็นผู้พ่อเห็ดทางบ่จักเห็ดบัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสียมก่อนปวกตาบบ่ พอแล้วหมานแล้วบัดนี้เดี๋ยวไปทางพุ่นก่อน ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ดูเห็ดกอใหญ่ เออหมานแล้วหมานแล้ว เออ เริ่มเป็นแล้วเว้ย มาหาเห็ด ก็บ่ฮู้จักเห็ดพี่น้องต้องถามเพิ่นครับ อืม
เกิดเฮ็ดที่เรานี่ล่ะ
อืม
โอ้นั่นล่ะนั่นล่ะเฮ็ดก็
เกิดใหม่
คือว่าเอาอันไปจองห้องก่อนก็ เอาจองห้องก่อนก็
เออเออเออใช่ใช่ใช่ อืมอืมอืม ดูดอก เห็ดปวกตา ตีนมัน โอ้ยขาขาดซ้ำ เอาเสียบลงลึกๆดิอืม อืม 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 เออ เออเออเห็ดก็ อืม อืม เห็ดเพชร อืมอืม มีดอกหนึ่ง อืม อืม นี่กำลังออกนี่ เห็ดกอแดงนี่ ไม่เอาไม่เอาดอกเล็กไม่เอาอืมเอาดอกนี้ อืมอืม อืม เห็ดเพชร โอเค เห็ดเพชร นี่ก็พอคม ตัดเอา
เด้ดอกว่าเอ๊บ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 อีพอยแม่ข่อยเอ๊บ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 สองดอกแล้วกันอีพอยแม่ข่อยเอ๊บเอ๊บเอ๊บ
เบ้ ย เฮ้ย โอ
ปูน้แม่ดอกนี้เนา ดอกนี้เนาดอกนี้เนาแม่มันน่ะ
สองดอกอยู่น้ำกัน
นี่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 ปล่อยว่าแล้วที่เห็นน้องข่อย
อืม เห็ด
นั่นเกียร์พุ่นเกียร์พุ่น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 
ยังเคินยัง เคินจียัง
เห็ดไข่
จีเบิ่งยังไงมันโอ้พี่
นั่นดิ ผู้ผู้เห็นไหม
พี่
ฮึบฮึบฮึบข่อยว่าไปฟาดอ้อมดอกเห็ดไข่ตัว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตามมาใส่แม่เจียว
เอา
เฮ้ยล่ะ
ปุ่นเพิ่นบ่ทันเห็นนั่นน่ะ
แล้วมันมุนสิ
นี่
เออเออเออ
นี่ไหม นี่ไหมนี่ไหม
อันนั้นมันมุนสิเฮ้ยน่ะ
โอ้ย
ฮะ
มุน
มันเถ่าแล้ว
มันเป็นไงเด้อ
มุน
มันหมุนไปเป็นเสียอย่างงี้
อืม
เอาดินถม
โอ้
โอ้เห็ดไข่ อืม
เตตาเตตา
คักคัก
กูว่ากูแล้วปัดอ่อนปะ
ก็อยู่รอนี่แหละ
อืมเป็นตอนนี้ไข่ตัวเนี่ย
เออ
ใจเย็นเนาะใจเย็นมั้งว่า เชียร์เชียร์เชียร์หาเชียร์
คือยังช่วงดีใจหลายฟอนเลยแต่ละแต่ละแต่
ฮ่า ฮ่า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 
กูได้มากับปรารถนาตั้งเห็ดไข่แต่
อืมนี่สิตัว
ได้ สองดอกซ้ำกันนี่ปนตัวน่ะนับเป็นตำแก้วได้เลยตัวนี้
อันนั้นก็จี้ใส่กันเหรอตัวนั้นน่ะ
เด้อ
สองสองสองไปอยู่ไกลหรอก